คุณผู้ชมครับเคยวางชีวิตตัวเองไว้บ้างไหมครับว่าหลังเกษียณเนี่ยหรือว่าอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะทำอะไรต่อ บางคนบอกโอ๊ยไม่ต้องทำอะไรเลย ลูกหลานส่งเงินให้เลี้ยงนะครับมีลูกส่งให้สบายใช้ชีวิตยามแก่สบายๆแต่บางคนก็บอกว่าโอ้โหแก่แล้วหยุดไม่ได้ครับยังต้องทำงานเรื่อยไปเพราะว่าชีวิตยังลำบากอยู่
ช่วง Dreamy เติมฝันสร้างอนาคต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ประนอมนี่ไม่ขายน้ำพริกเหรอ
ไม่ขาย
คุณยายของเรานี่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบหก
ปกตินี่ต้องเกษียณอยู่บ้านพักผ่อนลูกหลานดูแลแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมยายต้องมาขายกาแฟอีกอะ
กลัวหลานขาดทุน
โอ้กลัวหลานกระทุนดูน้ำเสียงนี่กลัวหลานกระทุนคือหลานเปิดร้านนี้ไว้แล้วแล้วเขาไปทำอะไรอะ
มาช่วยหลาน แบบ อ๋อ เขาไปขายของยงสงวน
อ๋อไปเป็นพนักงานอีก
ค่ะ
คือถ้าไม่ไม่ทำมันก็ ต้องเจ๊งหรือว่าต้องหยุดไป
เจ๊งเจ๊งเลย
หลานก็บอกทางเราบอกว่าช่วยมาแต่งร้านให้หน่อย
อืม
นะจะได้ขายดีๆเป็นจุดเด่น
จะได้ขายดี
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนยายนะครับยายประนอมของผมร้านอยู่ไหนครับ
อยู่หน้าหมู่บ้านไทยสมุทรค่ะ
วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับนอกจากแต่งร้านสวยหรูแล้วนะครับยังมอบเป็นต้นทุนนะครับเอาไว้ขายอีกหกเดือนเต็มนะครับ และคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปติดตามรายชื่อผู้โชคดีนะครับที่ได้รับทองคำหนักห้าสิบสตางค์สองท่านนะครับชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสนะครับเราจะสมทบไปจับในครั้งต่อไปรีบใช้รีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับสิ้นเดือนไปลุ้นทองคำหนักหนึ่งบาทอีกห้ารางวัลนะครับ
สนับสนุนโดยเติมฝันได้รถลุ้นโชคทองกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่
วันนี้เรามีผู้โชคดีนะครับเป็นสองสามีภรรยานะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อละไมค่ะ
ละไม
ผมชื่อนุชาอ่าครับผม
อนุชาเป็นสามีภรรยากันวันนี้ที่มาเนี่ยเราออกอากาศใกล้ๆนะช่วงเทศกาลวันแม่นะคุณลูกของคุณละไมคุณอนุชาเนี่ยบอกว่าอยากจะให้แม่เนี่ยมาพักผ่อนแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านที่จะให้มาพักผ่อนก่อนโอ้โหบ้านที่นี่นะคุณผู้ชมอยู่ที่พัทยานี่แหละครับใครมีโอกาสมานี่มาเช่าได้นะครับเนี่ยผมเช่าทั้งหลังเลยให้สองคนนี้อยู่สองคนพออ่าเดี๋ยวไปดูนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยน่าอยู่ขนาดไหนเชิญเลยครับ
ครับ ครับผม
ตามมาเลยครับนี่ตอนนี้เราเข้ามาภายในบ้านนะครับบ้านนี้ชื่อว่าบ้านกินรีนะฮะโอ้โหแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านวิวพอยต์ในพัทยานี่นะฮะคุณผู้ชมก็มาเช่าอยู่ได้แบบผมนะวันนี้เหมาทั้งหลังเลยนี่สระว่ายน้ำแค่นี้ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในบ้านนะครับไปเลือกห้องกันเลยมีทั้งหมดห้าห้องด้วยกัน
ครับ อืมครับผม
ชอบห้องไหนก็เลือกเอาเลยพร้อมไหมครับ
ได้ครับพร้อมครับ
อ่าเชิญเชิญเชิญเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเข้าบ้านเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย
อ่าอ่า ครับ
เข้ามาเลยครับนี่เชิญนะเชิญเชิญเชิญเข้ามาเลยครับนี่โต๊ะอาหารนะฮะนี่เป็นไง
ครับ
ส่วนตรงนี้โซฟาครับเชิญฮะ นี่เดี๋ยวจะนั่งดูทีวีจอห้าสิบนิ้วด้านหลังก็มีโต๊ะพูจะลองฝีมือซะหน่อยไหมครับคุณพ่อเชิญเลยครับนี่
อื
ก็ผมเปิดไว้รอเลยละสินี่นะครับห้องนอนคืนนี้
ครับ
จะได้อยู่ที่นี่เลยสวีทหวานแหววกันเลยเป็นไงโอเคไหม
โอ้โห
โอ้โหลูกสาวขอมาเพื่อวันแม่ส่วนเมนูอาหารนี่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับเดี๋ยวผมจะไปทำที่ครัวให้แล้วเจอกันบนโต๊ะอาหาร
ครับผม
นะฮะ
ครับ
ชอบนะครับ
ชอบครับชอบ
อ่าเอาล่ะเดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบาย
ชีวิตนี้เหนื่อยครับขอบพระคุณครับ
เริ่มต้นจากเมนูแรกแล้วกันมาบ้านทีไรก็ต้องทำกับข้าวทุกทีนะครับเมนูแรกนี่เป็น ปลากระพงทอดนะครับแล้วก็นำมาทำเป็นลาบลาบปลากระพงทอด ที่นี่เขามีครัวสะดวกเลย ใช้ง่ายชามเชิมครบมีดคมทุกเล่ม ต้มยำนี่ ใส่ไปเลย มาแล้วครับที่อยากจะทานโอ้ยทำจนเหงื่อแตกซิกเลยนะฮะสามเมนูนะครับพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
นี่ครับลาบปลากระพงทอดนะครับนี่ต้มยำซีฟู้ดเลยแล้วก็ยำรวมมิตรทะเลนะฮะพร้อมแล้วลุยเลยครับคุณพ่อคุณแม่นะฮะช่วงวันแม่แบบนี้
ครับผม
เออนี่นี่นี่คนหน่อยคนหน่อยคนหน่อยโอ้โหนี่นี่นี่ อืมทานเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็พักผ่อนให้เต็มที่เลยนะฮะจะเล่นน้ำหรืออะไรก็ได้นะตามสบายเลยนะครับแล้วก็นอนให้เต็มอิ่มครับพักผ่อนให้สบายแล้วกลับไปสู้ชีวิตกันใหม่นะฮะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดอยากจะมาแบบนี้แล้วก็ไม่ยากเลยนะครับเพียงถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ Coffee Dreamy นะครับแล้วก็ทำตามกติกาของรายการตี๋อ้วนชวนหิวครับรับรองได้มาทัวร์ลงพุงอย่างนี้แน่นอนใช่ไหม
ครับผม
อ้าวกินต่อเลย
อาชีพไหนก็ได้ที่อยากกินตามฝันมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ขายลอตเตอรี่ตำรวจทหารพยาบาลและบัญชีหรืออื่นๆก็ได้เพียงส่งอาชีพและเมนูที่คุณอยากกินตามฝันพร้อมรูปถ่ายกับครีมเทียมดิมี่แล้วส่งมาที่ตู้ปนสามสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ฝันอยากจะกินเป็นจริงได้
ร่วมสนับสนุนโดย
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
สินเชื่อประชาชนธนาคารออมสิน
มอสคิวโตแมกเนตแบล็คโฮลนวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม Quality Express Call Center หนึ่งหกศูนย์หก
วันนี้ครับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับรวมไปถึงผู้โชคดีนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยให้เรามาพักบ้านสวยๆนะครับมีสระว่ายน้ำแล้วก็บริการเป็นเยี่ยมเลยคุณผู้ชมก็มาพักแบบนี้ได้นะครับทั้งเป็นหมู่คณะหรือว่าเป็นครอบครัวลองติดต่อมาได้นะครับเข้าไปได้ที่ไหนครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ฮอลิเดย์โฮม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
โอ้มีทุกราคาเลย
ใช่ มีหลายหลังค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นมีสระว่ายน้ำในตัว
โอ้ บ้านเขามีสระว่ายน้ำทุกหลังเลยนะครับรีบไปดูนะครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบเอาไว้ให้ชงเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยครับแทนคำขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ